สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ช่วงนี้มะพร้าวนะคะ มันเหมือนกับใกล้ออกจั่นแล้ว ทำสวนจึงไปซื้ออันนี้ค่ะ โพแทสเซียมคลอไรด์ สูตร ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ นะคะ เพื่อจะทดลองว่ามันจะออกจั่นไหม ดูนะคะ ได้พรวนดินเรียบร้อยแล้วค่ะ พรวนดิน ให้รอบๆต้นมะพร้าวต้นนี้นะคะ เดิมทีมันออกจั่นนะคะ ดูสิคะ แต่มันแห้ง อยากให้เขาออกลูกค่ะ ต้นนู้นก็จะทำเหมือนกันนะคะ ถัดจากนี้ต้นนี้ไปก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ต้นค่ะ อืม แล้วก็จะใช้กับส้มโอดูด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นปุ๋ยที่จะทำให้ต้นไม้คือมีลูกค่ะ ดูนะคะ อืม หลังจากที่ทำสวน ตายหญ้าให้ต้นมะพร้าวไปแล้ว เช้านี้นะคะ แล้วก็รดน้ำนะคะ นี่ค่ะ ก็ทำมาแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ต้นค่ะ คือรดไอโพแทสเซียมคลอไรด์นี่นะคะ ก็จะคอยดูนะคะว่าหลังจากที่ รดปุ๋ยอาหารเสริมเพื่อให้ออกลูกแล้วมันจะติดลูกไหม อืม ก็ มีเก้าต้นนะคะ อันนี้ก็คือ มะเฟืองค่ะกำลังงาม อะโวคาโดก็งามเร็วมากค่ะ พอถ้าให้ปุ๋ยนะ อีกต้นหนึ่งที่ต้องมาดำเนินการ นะคะ แตกยอดใหม่แล้วค่ะอะโวคาโด แล้วก็จะบำรุง ส้มโอสี่ต้นห้าต้นค่ะ ด้วยโพแทสเซียมคลอไรด์ดูนะคะว่าเขาจะออกลูกไหม อะโวคาโดต้นนี้ อายุหนึ่งปีที่ปลูกด้วยเมล็ด นี่ก็จะตัดต้นกล้วยออกขุดต้นกล้วยออกเพื่อจะให้เขาได้เติบโตให้เหลือกล้วยสัก ต้นหรือสองต้นนะคะ นี่นะคะบรรยากาศในสวน ชีวิตคนเรานะคะบางทีเราเข้าสวนเราก็เริ่มมีความสุขนะคะ เวลารดน้ำให้ต้นไม้ต้นไม้มันจะให้ความเย็นกลับมาค่ะ เขาจะรับรู้นะคะ ความรู้สึกที่ได้น้ำ ทำให้เรารู้สึกมีความสุขไปด้วย มีสวนนะคะก็ปลูกต้นไม้ไว้ แล้วก็ถ้าเราดูแลแลดีเราก็จะได้ผลผลิตนะคะ นะคะทำสวนก็ ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะคะว่า บางทีทำสวนเนี่ย ก็ดูแลอยู่เหมือนกัน ต้นมะพร้าวแต่คอยดูว่าเขาจะออกลูกไหม หญ้าที่รกๆก็ ก็ ถากออก ใช้จอบค่ะ ถากออกตรงรอบๆโคนเพื่อจะนำหญ้า ไปวางกลบ ให้เขานะคะ นะคะ นี่นะคะก็คือจะลด น้ำต้นนี้ เคยใส่ปุ๋ยขี้แกบนะคะต้นนี้ค่ะ ดินโคนต้นเขาก็โอเคเขาก็ดีนะคะ นี่ค่ะ พอใส่ปุ๋ยแล้วเราก็จะลดนะคะ นี่ลดโคนต้นเขา อยากให้เขาออกลูกดูค่ะแต่ถ้าเขาไม่ได้ผลจริงๆยังไงก็ จะได้ไม่ต้องดูแลจะได้ไม่ต้องรดน้ำเขาเปลืองตังค่าไฟ ค่าปั๊มน้ำค่ะ คอยดูนะคะว่า เขาจะออกลูกหรือไม่อะค่ะมะพร้าวต้นนี้ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ